จตุรงค์สุขเอียดอดีตบก.ข่าวไอทีวีโพสต์ล่าสุดเป็นประเด็นร้อนไอทีวีควรทำทุกอย่างให้กลับมาโปร่งใสก่อนจะไม่มีอะไรเหลือแม้แต่ชื่อเสียงจากกรณีรายการข่าวสามมิตินำคลิปหลักฐานการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีมาเปิดเผยปมมีคำตอบเรื่องดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อซึ่งพบว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆซึ่งได้มีข้อมูลไม่ตรงกับบันทึกเอกสารการประชุมจนกลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจมากในขณะนี้ล่าสุดจตุรงค์สุขเอียดอดีตบรรณาธิการข่าวเฉพาะกิจสถานีโทรทัศน์ไอทีวีได้ออกมาโพสต์ล่าสุดควรทำทุกอย่างให้กลับมาโปร่งใสก่อนจะไม่มีอะไรเหลือแม้แต่ชื่อเสียงที่ผ่านมาโดยระบุว่าถ้านายทุนคิดว่ามีเงินซื้อไอทีวีมาเป็นเจ้าของแล้วจะได้สื่อมาเป็นเครื่องมือต่อรองบอกเลยครับคิดผิดเพราะมันจะเป็นของคุณอยู่เสมอถ้ายังไม่มีนักข่าวไปทำข่าวสื่อสารกับประชาชนแต่ถ้าเมื่อเออใดคุณได้ใบอนุญาตมาแล้วเปิดดำเนินการเผยแพร่ข่าวสารต่อประชาชนเมื่อคุณมีนักสื่อสารมวลชนไปทำงานในช่องของคุณแล้วคุณจะไม่ได้เป็นเจ้าของโดยตรงอีกต่อไปสิทธิประกอบธุรกิจหารายได้จากการทำงานของสื่อในสำนักนั้นได้แต่ไปบงการให้ทำอย่างที่คุณต้องการโดยไอไม่ใช่ประโยชน์ของสาธารณะหาทำได้ไม่เพราะนักข่าวที่เขายึดการทำข่าวเป็นอาชีพเขาไม่ได้ยึดผลประโยชน์ทางใดทางหนึ่งของคุณมาก่อนคนดูสื่อคุณแต่เขาจะยึดว่าข่าวนั้นเกิดประโยชน์หรือโทษทางสังคมอย่างไรถ้าทำหรือไม่นำเสนอออกไปความเป็นเจ้าของสื่อจึงเหมือนคำสาปที่เจ้าของสั่งหรือใช้เป็นเครื่องมือส่วนตัวไม่ได้แม้จะซื้อมาในราคาแพงก็ตามเพราะสื่อต้องตอบสนองประโยชน์ของส่วนรวมจึงจะดออำรงอยู่ได้ถ้าเจ้าของสื่อเข้าใจมีเงินซื้อใบอนุญาตแล้วให้เกียรตินักข่าวทำงานกลั่นกรองงานกันเองโดยอิสระเมื่อคุณภาพข่าวดีคนดูก็ไว้ใจเมื่อไว้ใจก็ศรัทธาเมื่อศรัทธาก็เชื่อถือแล้วเมื่อนั้นโฆษณาก็จะมาสนับสนุนธุรกิจของคุณคุณจึงมีรายได้มาจ่ายพนักงานเหลือจากต้นทุนก็เป็นกำไรจากการลงทุนวงจรธุรกิจสื่อมวลชนที่ประสบความสำเร็จมักเกิดจากเจ้าของที่ไม่แทรกแซงการทำงานของฝ่ายข่าวตัวอย่าง ไอทีวี ถ้าวันหนึ่งเกิดชนะคดีแต่ถ้ายังไม่เข้าใจหลักการธุรกิจข่าวก็ไม่มีมืออาชีพไปร่วมงานกับคุณคนหนึ่งนั้นคือคนแบบผมคุณอาจชนะก็ได้แต่แค่ได้กอดโลโก้เก่าๆเอาไว้จะเหมือนตึกร้างไร้คนอาศัยเหมือนมีไม้แต่ไร้เครื่องขยายเสียงเวลาที่เหลือจึงควรทำทุกอย่างให้กลับมาโปร่งใสก่อนจะไม่มีอะไรเหลือแม้แต่ชื่อเสียงที่ผ่านมา